มึงดูมันดิกล้ามาโรงเรียนได้ไงวะ
เออดูหน้ามันดิ
เออเหี้ย
อาบน้ำบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
มึงสิวเต็มหน้าไปหมดขนาดนั้นน่ะเป็นกูไม่กล้ามาเรียนแล้วอ่ะ
จริง ไม่อยากจะว่านะแต่แบบ
สกปรกอ่ะ
มันก็ดูออกเลยอ่ะ
ไม่อยากนั่งใกล้อ่ะ
เหมือนไม่ดูแลตัวเองอ่ะใช่ปะ
ใช่
แล้วคนอื่นที่เขาอยู่ใกล้เขาจะรู้สึกไงถูกไหม
เหี้ย มีเพื่อนคบปะวะ
เออน่ากลัว
อืม
มึงไอตีมันไปทำอะไรมาวะ
โคตรออร่าเลยอ่ะ
เออทำไมมันดูดีขึ้นจังเลยอ่ะ
มันใช้อะไรปะวะ
ครับผม แล้วพวกเธออยากรู้หรือเปล่าล่ะ ว่าความลับของเราคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
งั้นเราไปดูกัน
วิสาหกิจชุมชนสบู่ผลิตภัณฑ์ประทินผิวเมืองพัทยา ตั้งอยู่ในตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนสบู่ผลิตภัณฑ์ประทินผิวเมืองพัทยา ได้รับการรับรองให้เป็นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ จากเทศบาลเมืองพัทยา และมีการตั้งชื่อแบรนด์ว่า นรีพฤกษา
หน่วยงานรัฐมีส่วนช่วยสนับสนุนกับชุมชนอย่างไร ไปดูกันได้เลยค่ะ
หรับในส่วนของภาครัฐค่ะพี่ๆมีส่วนช่วยสนั สนุนกับชุมชนนี้อย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของสำนักพัฒนาสังคมนะครับเราก็เป็นองค์กรท้องถิ่นในระดับภายใต้การสังกัดเมืองพัทยานะครับแล้วก็เราอยู่ฝ่าย พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนโดยภายใต้ส่วนพัฒนาชุมชนนะครับเดี๋ยววันนี้พี่อ้อที่เป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนของ ดูแลในเรื่องของการสนับสนุนของกลุ่มอาชีพกลุ่ม สบู่จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเราจะส่งเสริมยังไงบ้างครับพี่อ้อ
ค่ะสวัสดีค่ะเริ่มต้นของการจัดกลุ่มอาชีพเนี่ยค่ะก็จะเป็นในลักษณะของการรวมหุ้นรวมกลุ่มกันก่อนก่อนที่เราจะ อันดับแรกเลยคือทางสำนักพัฒนาสังคมของเราจะมีการอบรมอาชีพแก่ประชาชนทั่วไป เราจะมีเกี่ยวกับสบู่แล้วครั้งนี้ทางชุมชนก็เข้าไปอบรมอาชีพกับเรา อบรมแล้วเขารู้สึก อยากจะจัดตั้งกลุ่มเขาก็เลยมีการระดมหุ้นมีการจัดตั้งกลุ่ม ในเรื่องของกลุ่มอาชีพเราก็เลยทางภาคส่วนของภาครัฐเราให้การสนับสนุนในเรื่องของการ
ให้ความรู้เนาะ
ด้านให้ความรู้ในด้านของวิชาการนะคะ อย่างอบรมเรื่องพัฒนาศักยภาพของผลิตภัณฑ์แล้วก็อบรมในเรื่องของ แบรนด์ในเรื่องของ ก
ส่งเสริมสินค้า
ารส่งเสริมและก็พัฒนาสินค้าให้กับทางชุมชนหลังจากนั้นชุมชนก็จะมีการทำการต่อยอดกันเองอะค่ะแล้วเราก็สนับสนุนในเรื่องของการจัดตั้งบูธการจัดตั้งหาสถานที่ที่จะออก จำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้เขาอะค่ะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์หน่วยงานภาครัฐ ต่อไปจะเป็นการสัมภาษณ์ประธานวิสาหกิจชุมชนสบู่ ผลิตภัณฑ์ประทินผิวเมืองพัทยาค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวาสนาการจโนริโลกเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสบู่ผลิตภัณฑ์พึงผิวเมืองพัทยาค่ะ
ค่ะแล้วกลุ่มนี้มีการจัดการตั้งรวมกลุ่มได้ยังไงคะ
เราคุยกันในหมู่เพื่อนๆว่าเราอยากจะทำสินค้า เกี่ยวกับความงามที่ไม่ต้องมีสารเคมีเช่นสบู่แชมพูโลชั่นทีแรกคือคุยกันว่าเพื่อที่จะทำใช้เอง แต่คราวนี้พอเราคุยกัน เราก็อยากจัดตั้งเป็นกลุ่มเพื่อให้แต่สมาชิกแต่ละคนมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้
ค่ะแล้วเริ่มไปเรียนรู้การทำสบู่มาได้ยังไงคะ
ทางเมืองเริ่มแรกเลยทางเมืองพัทยา มีวิทยากรมาสอนให้กับประชาชนทั่วไปทางพวกเราก็ได้เข้าไปเรียนไปศึกษาเพื่อที่จะรู้เหมือนเบสิกขั้นพื้นฐานบ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ยแล้วก็ ออกไปศึกษาตามอาจารย์ต่างๆฟรีบ้างเสียเงินบ้าง
ค่ะแล้วมีการจัดการบริหารภายในกลุ่มยังไงบ้างคะ
ก็เรา ในการทำสินค้าเนี่ยเราจะช่วยกันทำเพราะว่าสมาชิกแต่ละท่านน่ะไม่สามารถที่จะว่างพร้อมกัน ก็คือมาแล้วก็ช่วยกันใช่ค่ะ
ก็คือทำเป็นอาชีพเสริม แล้ว มีเงินสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ของเราเริ่มต้นครั้งแรกก็คือด้วยการซื้อหุ้นสมาชิกซื้อหุ้น หุ้น100 บาทขั้นต่ำก็คือ5หุ้น เรา ใช้เงินตัวนี้มาเพื่อซื้ออุปกรณ์ต่างๆซื้อทีละเล็กละน้อยเพราะว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกนี้แต่ละอย่างคือราคาค่อนข้างสูง แล้วก็พอมาปี62เราก็ได้รับเงินจากรัฐบาลในโครงการ ไทยนิยมยั่งยืน 200,000 บาทเราก็มาซื้ออุปกรณ์ที่มันราคาแพงขึ้น อย่างหม้อต้มสมุนไพรเครื่องบดสมุนไพร อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะแล้ว พอจำหน่ายสินค้าไปแล้วได้เงินมานี่เรานำเงินไปทำอะไรบ้างคะ
เรามาต่อยอดซื้อของเพิ่มเติมกับ พอสิ้นปีถ้ารายได้ในปีนั้นหักค่าใช้จ่ายอะไรแล้วเหลือเราก็จะมาปันผลแต่ถ้าปีนั้นคือเรายอดมันยังไม่ได้เราก็จะไปปันผลในปีถัดไป เราจะปันผลตามหุ้นของสมมติพี่ซื้อ10หุ้นก็ให้คิด10หุ้น
ค่ะแล้ว
คนหนึ่งซื้อ5หุ้นก็ตามหุ้นที่เขาซื้อไป
อืมแล้วคือผลิตภัณฑ์เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะแล้วจำหน่ายทางช่องทางไหนบ้าง
ของเราจะมีแชมพูน้ำมัน สบู่ซึ่งผลิตจากน้ำมันที่เราทำกับข้าวพวกนี้ค่ะแล้วก็จะมีแชมพู ครีมนวดสมุนไพร9ชนิด โลชั่นน้ำนมข้าวโลชั่นฟักข้าวแล้วก็เป็นสบู่ดับกลิ่นก้อนในตู้เสื้อผ้าช่องทางจัดจำหน่ายของเราก็จะมี อาศัยปากต่อปากสมาชิกนำไปขายแล้วก็การออกบูธตามงานเทศกาลต่างๆของเมืองพัทยา
แล้วมีหน้าร้านไหมคะ
หน้าร้านก็จะมีอยู่ค่ะก็คือเราจะมีตู้โชว์ตั้งแค่นั้นเอง
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้านี่เป็นแบบว่าประเภทไหนบ้างคะ
ก็คือเป็น ลูกค้าที่ walk in เข้ามาดูว่าเอ้ยมันมีอะไรอยู่ในตู้เงี้ยแล้วก็เป็นลูกค้าชาวต่างชาติ
อ๋อค่ะ แล้ว ทางกลุ่มได้มีการแบบคืนสวัสดิการให้สังคมยังไงบ้างคะ
1 ปีเราจะจัดให้มีการอบรม เรียนรู้การทำสบู่แชมพูปีละ2ครั้งครั้งละ2วัน แล้วก็มีโครงการที่จะไปสอนนักเรียนตามโรงเรียนทำสบู่
ค่ะแล้วตอนนี้สมาชิกในกลุ่มนี้มีกี่คนแล้วคะ
สมาชิกของเราที่ลงหุ้นไว้เนี่ยจำนวน21ท่านแต่จะเป็นคณะกรรมการสัก8ท่านที่คือเราแต่งตั้งขึ้นมาในการโหวต ใครจะเป็นประธานใครเป็นเหรัญญิกอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วคือแบบว่าได้มีแบบพอการขายของเนี่ยเราขายแบบให้แค่คนในกลุ่มเอาไปขายหรือว่าเรามีตัวแทนจำหน่าย
ตอนนี้เรายังมีแต่คนในกลุ่มไปขาย เพราะว่าคนนอกเรายังไม่ได้โคกับเขาเท่าไหร่
อ๋อค่ะคือว่ายังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ในการขาย
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสาธิตการทำสบู่กันเลยดีกว่านะคะ
โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ
การทำสบู่ขมิ้นชัน ส่วนผสม กลีเซอรีนก้อน ขมิ้นชันผง น้ำมันมะพร้าว แม่พิมพ์สบู่ วิธีทำ นำกลีเซอรีนก้อนไปละลายด้วยความร้อน
จนเป็นน้ำ ใส่ขมิ้นชันผงลงไปแล้วกวนให้เข้ากัน เทน้ำมันมะพร้าวลงไปผสม กวนจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดเทลงในพิมพ์สบู่ พักให้เซ็ตตัวเป็นก้อน แล้วจึงบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย